สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้วันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2564 ครับ เวลา 8:40 ครับ OLA Channel พาทุกท่าน มาอยู่บนถนนมอเตอร์เวย์หมายเลข 9 ครับ ช่วงกม. 3 ครับ ช่วงแถวๆนี้แหละครับ ที่เป็นจุดเชื่อมต่อถนนมอเตอร์เวย์หมายเลข 9 กับมอเตอร์เวย์หมายเลข 6 ครับ ที่หลักกิโลเมตรที่200บวก2บวก600ครับ ด้านขวามือครับ เป็นจุดบรรจบของ ปลายทางมอเตอร์เวย์หมายเลข 6 มาเข้ากับถนนมอเตอร์เวย์หมายเลข 9 ฝั่งขาเข้านะครับ ฝั่งขาออกนะครับ ด้านซ้ายครับ เห็นท่อขนาดใหญ่ครับ เข้าใจว่าเป็นปลอกของเสาเข็มหรือเปล่าครับ น่าจะเริ่ม เปิดไซต์งานกันแล้วครับสำหรับการก่อสร้างแนวเส้นทาง มอเตอร์เวย์หมายเลข 9 ขาออกไปเชื่อมกับมอเตอร์เวย์ หมายเลข 6 ครับ เริ่มมีเครื่องจักรแล้วครับโซนนี้ครับ ด้านซ้ายนะครับ น่าจะเริ่มขุดแล้วก็ลงเสาเข็มกันครับ ไม่น่าใช่ท่อประปามั้งครับ หรือว่าเป็นท่อประปาครับ ไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวไปดูบริเวณถนนมอเตอร์เวย์หมายเลข 6 ข้ามผ่านถนนพหลโยธินกันครับ สิ้นสุดครับถนนมอเตอร์เวย์หมายเลข 9 ครับกม.0 แล้วครับ เราต้องไปวนครับ วนซ้ายครับวนซ้ายเพื่อเข้าถนนมิตรภาพขาออกนะครับถนน พหลโยธินขาออกครับโทษครับ ที่บริเวณมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนะครับ มอเตอร์เวย์หมายเลข 9 กม.0 ครับ จุดนี้เลยครับนี่คือแนวที่เห็นด้านขวานะครับขาวๆครับแท่งคอนกรีตนั่นครับ คือแนวเส้นทาง ขาเข้าถนนมอเตอร์เวย์หมายเลข 6 นะครับที่มาจาก ถนนพหลโยธินขาออกครับ ด้านหน้าของเราโรงงานเบียร์ช้าง Wang Noi ครับ ไม่ได้จอด <laughs> ไม่ได้จอดถ่ายนะครับขับผ่านนะครับผม ขับช้าๆให้เห็นครับ นี่คือแนวเส้นทางของ ถนนมอเตอร์เวย์หมายเลข6ครับ เป็นจุดเข้าระบบมอเตอร์เวย์นะครับจากถนน พหลโยธินครับ ช่วงนี้ก็ เป็น ตอน2นะครับช่วงนี้ครับของถนนมอเตอร์เวย์หมายเลข6ครับ Bang Pa In โคราชครับ เนี่ยครับมันจะวนตีโค้งไปทางตะวันตกนะครับ ที่บริเวณ depot ของ BC ไม่ใช่ Distribution Center นะครับจุดกระจายสินค้าของ Home Pro นะครับ นี่นะครับจุดที่มอเตอร์เวย์ครับข้ามผ่านถนน มอเตอร์เวย์ Bang Pa In โคราชครับข้ามผ่านถนน Phahonyothin ครับขาออกครับขาเข้าครับส่วนนี้ครับ มีทั้งเข้าและออกครับ เนี่ยครับ ทาง บริเวณนี้ก็เป็น ทางยกระดับสำหรับมอเตอร์เวย์หมายเลข6ออก มาเพื่อ เข้าถนน พหลโยธินขาออกครับส่วนนี้ครับ กำลังก่อสร้างเลยครับ ไม่ได้ผ่านมาโซนนี้ก็ปีกว่า สำหรับ OLA Channel นะครับ งานก็คืบหน้าไปพอสมควรครับ สำหรับ โครงการก่อสร้างถนนมอเตอร์เวย์หมายเลข6 Bang Pa In โคราชตอนที่2ครับ ตอนนี้ก็ติดอยู่ที่แถวๆตอนหนึ่งนะครับตอนหนึ่งช่วงข้ามถนนสายเอเชียนี่ยัง ความคืบหน้าล่าช้ามากเลยครับยังล่าช้าอยู่ครับ สำหรับตอนหนึ่งนะครับ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมนะครับ OLA Channel ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ